สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกม เกมนี้ปาดเหงื่อกันอีกแล้วนะฮะที่เซลเฮิร์สพาร์คครับคริสตัลพาเลสเจอกับลิเวอร์พูล ปรากฏว่าถ้าใครไม่ได้ดูเกมนะดูแต่ผลลัพธ์หรือว่าดูจาก scoreboard ที่มันเกิดขึ้น แหมชนะ สามหนึ่ง ก็สวยนะ สวยเลยล่ะนะครับ แต่ทุกคนก็รู้ดีครับว่าถ้าใครดูตลอดทั้งเกมเนี่ยโอ้โห พระเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกตัวเกร็งไปบิดไปบิดมาแต่สุดท้ายก็เป็นสามแต้มครับและเป็นสามแต้มที่ใหญ่ด้วยครับสำหรับการเดินหน้าไล่ล่าในฤดูกาลนี้ เดี๋ยวค่อยๆมาไล่เรียงกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในเกมนี้ครับที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลสได้ สามหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนที่จะไปครับเหมือนเช่นเคยนะครับฝากไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับใครๆที่อยากสนใจเฮ้ยอยากออกรถใหม่ในปีนี้มีตัวเลือกที่น่าสนใจครับมาฝากครับกับทาง Suzuki Celerio ครับ นี่คือ Compact Car สุดคุ้มค่าคุณภาพเกินตัวนะครับแถมประหยัดน้ำมันครับมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรด้วยครับนอกจากนี้ราคายังน่ารักมากครับเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นและตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับเริ่มต้นผ่อนเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับโอ้โหรีบไปจับจองไปเจ้าของกันได้เลยครับใครสนใจนะครับเข้าไปแวะเวียนดูที่โชว์รูมของ Suzuki ทั่วประเทศไทยได้เลยครับหรือถ้าใครถนัดออนไลน์นะฮะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากไว้ด้วยครับ Suzuki Celerio ครับผม ผมเริ่มที่รายชื่อก่อนแล้วกันนะฮะ เปิดโผมาเนี่ยจากตอนแรกนะครับ หลายจุดที่มีการพูดถึงครับเช่น ตำแหน่งของเซนเตอร์ฮาฟคู่กับฟันได้จะเป็นใครเพราะชามาทิพย์โดนเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่งของนัดที่แล้วจำได้ไหมครับหรือว่าตรงกลางสนามมันจะมีอาการล้าหรือเปล่านะครับหลังจากที่บทกันมาในในเช่นกันครับในช่วงกลางสัปดาห์ในนัดคาราบาวคัพรอบรองนัดที่สอง ข้างหน้าล่ะกับการที่ใช้เคสกระดอนลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดที่แล้วนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนไหมนะครับ ซึ่งสุดท้าย จาก สองสาม จุดนี้คำตอบออกมามันก็เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งของเคสกอร์ดอนครับ และคนที่เข้ามาแทนคืออเล็กซ์ อองเลต ชมเบอร์เลน ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะ หายเจ็บแล้วเต็มที่น่าเป็นตัวสำรองนะแต่ว่าครอปส่งลงตัวจริงเลยแล้วก็มินามิโนะก็นั่งสำรองเคสกอร์ดอนก็สำรองนะครับตรงกลางชุดเดิมเลยครับ ฟาบี้เฮนโดเคอร์ติสโจนกำลังดีขึ้นมา ข้างหลังมาทิปฟิตทันครับยืนคู่กับฟันได ที่เหลือเหมือนเดิมเลยครับเทรนต์ร็อบโบอาริซอนข้างในอีกสองคนก็คือบ๊อบบี้แล้วก็โชตาที่กำลังฮอตเหลือเกิน ส่วนปาทริกเวร่านะครับของพาเลสเนี่ย ประเด็นที่ถูกพูดถึงคือตรงกลางครับคือการใช้วิลฮิลช์การใช้ เจฟฟี่ชรูปรวมถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ฟอร์มเด่นมาก ผู้ซัดกรณีหลายๆสื่อครับมองว่ามันเป็นกองกลางที่ดูเบาครับคือถ้าเราเทียบ ภาพของพาเลสยุคก่อนของรอสันเนี่ยมันต้องมีแบบ ตัวหนักๆใช่ไหมอย่างมีใครล่ะอย่างแม็กอาเธอร์อย่างนี้นะครับอย่าง มิลิโวเยวิชอย่างเงี้ยนะครับ ชิคุคุยาเต้โอเคอันนี้ไม่อยู่ครับไปแอฟริกัน แล้วก็ตัวขาดหายไปก็คือวิฟิสซาฮาอีกหนึ่งคนด้วย พวกสองคนเนี่ย เป็น key man เลยครับ ที่มันทำให้รู้สึก ความรู้สึกก่อนเกมนะว่า ไม่ได้ยากเว้ย กับการที่ไม่มีทั้งซาฮาไม่มีทั้งคุยาเต้ แต่คนที่เหลือนะครับ เอดูอาร์ก็ใช้ได้อยู่ครับมาเตต้าก็รูปร่างสูงใหญ่เช่นเดียวกับเด็กดาวรุ่งคนนี้ครับไมเคิลโอดิเซ่ ที่ค่อยๆฉายแสงขึ้นมาค่อยๆเฉิดฉายนั่นเองขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอาจจะไม่แบบวูบวาบแบบโอ้โห ตกเป็นข่าวว่าหน้าสื่อครับแต่โอลิเซ่กำลังมาเรื่อยๆครับน่าสนใจมากครับเด็กคนนี้ แต่เป็นแค่แปดนาทีแรกครับ ทุกอย่างก็ตุ้ม แล้ว ความชิลมันก็เกิดขึ้น <laughs> ลูกเปิดเตะมุมครับ ปึ้งเข้ามาโรโบเปิดมาแล้วฟรันไดโบ่งปั้ง ประกบตัวแย่มากครับ คือดูเลยเห็นเลยว่ามันสับสนกันครับระหว่าง กลุ่มก้อนตรงนั้นของพาเลสว่าใครจะอยู่ใครหรืออะไรต่างๆนานามันมีการวิ่งสลับ จุดกันนิดหนึ่งและสุดท้ายฟันไดก็โผล่ขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ที่ว่างนะครับก็เรียบร้อย คิดว่าสบายแล้วครับไม่มีปัญหาอะไร ยิ่งมาได้ประตูที่สองจากออกเลตเชมเบอร์เลนโอ้โห ออกเลตเชมเบอร์เลนยิงอ่ะนะครับ <laughs> ผมรู้ว่าหลายๆคนรู้สึกไม่ค่อย ชื่นชม The Ox เท่าไหร่นะครับ ลงมาก็ไปสื่อตัวเองไม่ได้ลงมาก็ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษอะไรประมาณนั้น แต่ในเหตุผลที่เยนคล็อปไว้วางใจก็คือนั่นหมายความว่า ในสนามซ้อมหรือการอยู่ใกล้ชิดกันนะฮะ แชมเบอร์เลนก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คล็อปรู้สึกมั่นใจตัวเขา ถึงอยากจะลองเสี่ยงอยากจะให้โอกาสอยู่เรื่อยๆแล้ววันนี้ก็โอเคครับก็ทำได้ครับลูกเปิดจากโรโบโรโบ assist อีกแล้วนะครับกำลังไล่ล่า ทำลายสถิติของเรตันเบนส์นะครับเป็นกองหลังที่ ทำ assist มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แล้วเปิดไปปึ้ง พักอกลงสวยมากครับแชมเบอร์เลนแล้วก็ตวัดยิงเข้าไป สองศูนย์ ถ้าพูดง่ายๆคือสัก อ่ะพอ สองศูนย์ เนี่ย สามสิบห้านาทีแรก อ่ะปักหมุดได้เลยครับว่าสามสิบห้านาทีแรกคือสวยงามมากครับ หยิบจับตรงไหนทำอะไรก็ดูดีไปหมดจังหวะเร่งเครื่อง pressing โอ้โหทำได้ดีบอลเท้าสู่เท้าถึงแม่นยำปึ้งปังปึ้งปัง speed เกมยอดเยี่ยมมาก ลูกโชว์ลูกไขว้ลูก trick ต่างๆมีเห็นประปรายเป็นพอน้ำจิ้ม อะไรก็ดูดีครับ แต่สัก ท้ายครึ่งแรกเนี่ยมันเริ่มมีกลิ่นครับมันเริ่มมี นิดๆเอ๊ะ อยู่ๆอ้าวทำไมจ่ายบอลเสีย มาเตต้าหลุดเดียวไปเลยครับ อาลีโชว์อีกแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ครั้งสองครั้ง โอเคอาจจะมีหนึ่งลูกที่ล้ำหน้าไปก่อนที่โอ้โหโชว์ด้วยกัน ปัดด้วยแขนมือเดียวนะครับ และยังมีช็อตที่ชอมาทิพย์ตัดหลังไม่อีกนะครับมันเป็นจุดเกรงใจระหว่างฟาบินโญกับฟันไดแล้วก็มาเข้าทางของผู้เล่นพาเลสก็ยังติดเซฟของอาลี คือครึ่งแรกมันอาจจะมีช็อตสองช็อตตรงนั้นครับที่ อย่างน้อยอาลีก็ยังทำทำได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบนะ ในวันที่พ่อหมี มีคนตั้งข้อสังเกตนะอันนี้ผมได้ยินมาจากบรรดาสาวๆนี่แหละนะครับสาวๆแฟนๆลิเวอร์พูลอย่างเอ่อ อย่างคุณนินาอย่างคุณเจียอย่างเงี้ยนะครับที่ที่อยู่ในกลุ่ม แอล เอฟ ซี Girlfriend เขาเขาจะมีการตั้งข้อสังเกตว่า วันไหนที่พ่อหมีใส่เจลนะแบบ ผมเรียบแปร่มาวันนั้นอะระวังเลยครับ ได้ลุ้นได้เสียวมีแน่ๆนะครับมีเหวอมีอะไรเงี้ยมีแน่แต่วันไหนที่แบบแบบเนี้ย ปล่อยผมกระเซาะกระเซิงหัวยุ่งไม่ได้ใส่เจลลงมาวันนั้นแหละครับ องค์ลงฮะ top form super save ทำได้ดีเยี่ยม ซึ่งจากปลายครึ่งแรกเนี่ยกลิ่นมันมาแบบนั้น สองช็อตเน้นๆอาจเซฟได้ ครึ่งหลังอ้าวมีอีกครับ เอาแค่ลูกตอกส้นแบบจ่อๆตรงเนี้ย ของเอดูอาร์นะฮะประมาณสามหลาสี่หลา เขาเรียกว่าอะไรอะ reflection การมีปฏิกิริยาตอบกลับที่รวดเร็วมาก สัญชาตญาณล้วนๆล้มตัวทัน หรือในจังหวะที่พาเลสเริ่มคุมเกมของตัวเองได้ คือโอเคครับพอครึ่งหลังมันกลับมาเนี่ย ช่วง สามสี่ นาทีแรกเอ้ยตุบัตตุเป๋อยู่ อาลีก็ super save ตรงนี้นั่น แต่พอถึงนาทีที่ห้าสิบห้าทำน้ำมันพัง อันนี้ต้องชมนะโอ้สวยมากชลุปจ่ายปึ้งแล้ว ตัวที่สอนมาข้างหลังฟานไดก็คือมาเตต้าเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในไลน์ครับ คือไม่ได้อยู่ในในจอเรดาร์ที่ คอยจัดการเพราะทุกคนเนี่ยมองอยู่ที่ตำแหน่งของเอดูอาร์ทั้งมาทิปทั้งฟานไดก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้วแต่มีมาเตต้าโผล่เข้ามาครับ ทะลุขึ้นมาไม่ล้ำหน้า แล้วก็มาถึงที่ เอดูอาร์ครับ จ่อๆเลย พอ สองหนึ่ง เนี่ย สิ่งที่มันเห็นแตกต่างก็คือ วิธีการของพาเลสครับ ในเมื่อตรงกลางมันสู้ไม่ได้นะฮะในเมื่อตรงกลางมันเบาครับวิลฮิลช์ กาลาเกอร์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งเหลือเกินเกมนี้เนี่ยออกลูกชงฉางเยอะนะครับหรือเจฟฟี่ชรูปก็มีแต่ พละกำลังความแข็งแรงความแข็งแกร่ง คือพอตรงกลางเนี่ยมันเจอ press เจอนี้ ครึ่งแรกพาเลซทำอะไรไม่ได้ วิธีการแก้ของเวียร่าก็คือ direct ครับ ซึ่งมันก็เป็นไม่ใช่เป็นสูตรที่มันซับซ้อนอะไรขนาดนั้นก็แค่ลองดู ในเมื่อตรงกลางมันเก็บบอลไม่ได้มันสู้ไม่ได้อะนะครับแต่เรารู้ว่าทุกทีมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย จะเห็นครับว่าพื้นที่ระหว่างแนวรับไปจนถึงอลิสันเบเกอร์หรือผู้รักษาประตู มันมีเยอะครับเพราะแนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยดันสูงทุกครั้งอยู่แล้วนี่คือวิธีการที่เยอร์เก้นคล็อปยืนหยัดใช้มาโดยตลอด และมันก็จะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีได้แต่คล็อป รับมือกับความเสี่ยงนี้ครับพยายามพยายามทำ ซึ่งมันก็ทำได้ดีแต่บางนัดมันก็ก็เห็นเป็นแบบนี้ครับ เราเห็นการทะแยงครับจากอันเดอร์เซนบ้างตู้มเลยจากกวยต้าเลยก็มีครับตู้มมา และมักจะให้ตัวตัวที่อยู่ด้านกว้างเนี่ยเลาะเลาะเลาะเข้ามา โอลิเซ่เนี่ยทีเด็ดมาก จี้เลี้ยงลายดวลกับร็อบโบทำไงได้สร้างสถานการณ์ในการดวลเดี่ยวให้ได้เพราะว่าทักษะของโอลิเซ่เนี่ยวัดได้ครับ แล้วพออาส่งเอเซ่ลงมาอีกหนึ่งคนอันนี้ก็เทคนิคจ๋าเลยครับจอร์แดนอายิลอาจได้ลูกเก๋ามาอีกนะครับส่งลงมาส่งลงมา แต่มันก็ยังไม่มีจังหวะที่ที่ ได้ลุ้นได้เสียงอ้อมีช็อต super save อีกครับ แบบนี้เลย direct จากด้านหลังมาแล้วไมเคิลโอลิเซ่ก็ เลี้ยงลายตัวเองมาแล้วทะลุมาครับเดียวเลยครับ แล้วอาลีเห็นจังหวะที่จะออกมาเนี่ยเอ้ยมันกักแล้วต้องรีบถอยไป ก็ยังทันครับโอลิเซ่กระดกบอลจะให้ข้ามหัวก็ถอยไปปัด ตัวเองชนเสาตุ้มเข้าไปอีกหัวยุ่งก็เซ่อเซิงไปอีกนะฮะ แต่แฟนๆบอกว่าดีแล้วค่ะหัวยุ่งแบบนี้ดีแล้วค่ะจะได้เซฟเหนียวๆหน่อย นะฮะ แต่พอรอดพ้นจากจุดนั้นมาได้เนี่ย ลิเวอร์พูลก็เริ่ม ใช้ความเก่าของตัวเองนะครับอ่ะประคับประคองกันไป จนกระทั่งนาทีแปดสิบเก้านั่นแหละครับที่ไม่ได้จุดโทษ เทรนต์วางยาวให้โชต้าตุ้ม จังหวะ ยิงไม่ได้แล้วโดนเกวต้าปะทะเข้าไป ไอ้ตรงจุดนี้ก็มีพูดถึงกันเยอะครับ คือถ้าถามผมเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นคนรุ่นเก่าเนาะ ดูบอลมานานเนี่ยแล้วความรู้สึกของเราพอเจอช็อตสถานการณ์แบบนี้สิ่งแรกที่ผมคิดเลยแบบ โชต้ามันมันพลาด มันพลาดเองคือคุณมีเวลาตั้งเยอะแยะในการในการจัดการอะนะครับมันต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้นึกถึงเรื่องการได้จุดโทษเลยนะ คือไป จี้จุดตรงที่นักเตะของลิเวอร์พูลมากกว่านักเตะของทีมที่เราเชียร์ว่า ทำไมมันไม่ยิงวะทำไมมันมัน เงื้อเงื้อเงื่อนอีกแล้วทำไมถึงถึงทำอะไรไม่ได้เนี่ย แต่พอมาดูภาพช้า พอมันเป็นมี วี เอ อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้องเควินเฟรนเนี่ยตอนแรกก็ให้เป็นลูกตั้งเตะธรรมดาครับ แต่เสียงจากทีมงาน วี เอ อาร์ ซึ่งน่าจะเป็นเครกพอลสันครับ ที่ที่ พูดคุยอธิบายในเรื่องนี้ว่าเฮ้ยลองดูหน่อย มันมีการ contact ปึ้งจริงๆครับ แล้วเควินเฟรนก็ไปดูครับ สิ่งที่ผมคิดและประเมินเอานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าความคุ้นชินของการดูฟุตบอล มาเรื่อยๆผมคิดคล้ายๆคล้ายๆกับ คนรุ่นเก่าๆทั่วๆไปว่า เฮ้ยลูกนี้โชต้ามันสูญเสียการครองบอลไปแล้วนี่หว่ามันมันไม่น่ายิงได้อะพูดง่ายๆคือจังหวะที่แตะบอลเนี่ยคือเป็นการ ผมเชื่อว่า ตั้งใจจะยิงด้วยซ้ำไปแต่มันแป๊กอะ แล้วบอลมันก็กำลังจะออกหลังก็เลยก็ อ่ะฝืนตัวจะวิ่งมาเอาบอลต่อแล้วก็โดนปะทะเข้าไป คือ มองจากโอกาสมองจากเปอร์เซ็นต์แล้วที่โชต้าจะไปถึงบอลและเล่นบอลต่อได้เนี่ยมันมีน้อยครับ นั่นคือภาพของของความคุ้นชินจากการดูฟุตบอลจากรุ่นเก่าๆเพราะผู้ตัดสินในยุคเก่าๆเป็นแบบนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับท็อป พยายามบอกกับพวกเราแบบนั้น ตัดสินแบบนั้นเลยเลยเคยชินกันเป็นแบบนั้น แต่พอยุคนี้เนี่ยเทคโนโลยีข้อมูล Data ความรวดเร็วหรืออะไรต่างๆมันมาครบหมดครับ และความจริงก็คือ จังหวะในการฟาวของเกมฟุตบอลครับ ต่อให้ไม่มีลูกบอลอยู่กับตัวต่อให้ไม่ได้เล่นฟุตบอลอยู่ แต่ถ้ามันมีการปะทะกัน ทำร้ายโดยตรงหรืออะไรก็ตามแต่ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นลูกฟาวได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้ครับที่ ที่เควินเฟรนต้องกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วไอ้จังหวะที่กวยต้าปะทะกับโชต้าอันนั้นคือไม่ไม่ต้องสืบอยู่แล้วครับ มันเป็นการชนที่ เห็นชัดเจนอ่ะ คือเป็นมีมีการ contact แน่ๆผมถึงเข้าใจในมุมมองที่อลันเชลเลอร์พยายามจะออกมาบอก คือเชลเลอร์เนี่ยเป็น commentator ในสตูดิโอของพรีเมียร์ลีกในช่วงถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งในช่วงการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็มีทวีตลงใน Twitter ส่วนตัวของตัวเองด้วยว่า เป็นการตัดสินที่ดูดูตลกมากอ่ะคือเป็นการประชดประชันตลกแบบ nonsense อ่ะ ตลกแบบ ห่วยแตกไร้ซึ่งดี ไร้สาระอะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนที่พูดให้สัมภาษณ์ก็มีพิธีกรมีอลันเชลเลอร์อีกคนเป็นเกรนฮอดเดิลครับเชลเลอร์ก็ใส่เต็มดอกเขาว่า ไม่มีทางเป็นจุดโทษในมุมมองของเขานะไม่มีทางเป็นจุดโทษ ตัดสินกันได้ยังไง ไร้สาระมาก เขามองคล้ายๆนะครับว่าโชต้าไม่มีทางจะทำประตูได้แล้วลูกบอลไม่ได้อยู่ในการครอบครองของเขาแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ก็อย่างที่บอกครับ สุดท้ายฟุตบอลเป็นเรื่องของของพอเรามีเทคโนโลยีเข้ามามี มีความเคลียร์ความชัดเจนเข้ามา ไอ้ ความรู้สึกความคุ้นชินในสมัยเก่าเนี่ยบางทีมันต้องปรับเหมือนกันผมผมก็ต้องปรับ เพราะตอนแรกผมก็ดูว่ามันก็ไม่น่าได้จุดโทษ แต่พอมาอ๋อโอเค เขามองตรงจุดนี้ มีการปะทะโดยตรงและในจังหวะนั้นถ้าเรามองว่าโชต้าไม่มีทางเล่นบอลได้ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นการ เล่นไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีโอกาสอยู่ โอเคบอลอาจจะออกหลังหรืออะไรก็ตามแต่ แต่มันยังมีโอกาสอยู่ในข่ายแล้วกันครับ แต่ผมมองว่าตรงจุดนั้นเป็นประเด็นรองครับอยู่ในการครอบครองหรือไม่ได้ครอบครองก็ตามแต่แต่ มันมีการปะทะโดยตรง แล้วมันก็มีส่วนนะมันเกิดขึ้นอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของเพลย์นั้นนะฮะ ก็ จุดโทษไป แล้วสุดท้ายฟาบินโญก็ตุ้มเข้าไปครับ ง่ายๆ สามหนึ่ง ปิดกล่อง พร้อมกับปาดเหงื่อ ลุ้นจนตัวเกร็งจนมาแบบเออ ค่อยถอนหายใจหน่อยในช่วงท้ายเกมนะครับ สามแต้มสำคัญครับ มันเป็น big win เลยครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ซิตี้ไปหลุดเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเป็นสามแต้มสำคัญมากก่อนที่จะพักเบรกในช่วงทีมชาติอีก มันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในจอเรด้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ห่างจากซิตี้เนี่ยเก้าคะแนนครับ แต่มีเกมในมืออีกหนึ่งนัด บทสัมภาษณ์หลังเกม ก็ถามตามปกติครับโอ้ตามเหลือเก้าคะแนนแล้ว ลุ้นแชมป์ได้ยังกลับมาไหมอะไรต่างๆนานา คล็อปบอก no ครับไม่ครับ เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้กับช่องว่างขนาดนี้ไม่คุยครับ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการชนะ ในเกมของเรา เราต้องการชนะในเกมฟุตบอลของเราไปเรื่อยๆ แค่นั้นครับ ไม่ต้องมาคุยเรื่อง เรื่องช่องว่างคะแนนการไล่ล่าแมนซิตี้ไม่ต้องมาคุยครับ งานผมคือพาลิเวอร์พูลลงสนามและคว้าชัยชนะให้ได้แค่นั้น ส่วนพระเอกของงานก็คืออาริซอนครับ เขาก็บอกโอ้โห เป็นบุญนี่บุญคุณพ่อหมีอีกแล้ว <laughs> นะครับ สุดยอดจริงๆทำให้ทีมนั้นยังอยู่ในเกมนะฮะ อย่างน้อยต้องมีแบบ ผมว่าช็อต shot stopper แบบเน้นๆต้องมีสี่ครั้งอ่ะ สี่ห้าครั้งได้อ่ะเต็มที่ หลังจากนี้ก็ ไม่ต้องใส่เจลมากนะฮะ ไม่ต้องมาหวีผมเรียบแป้ใส่แว็กซ์อะไรไม่ต้องเอาแบบนี้แหละ กระเซาะกระเซิงยุ่งๆแบบนี้ โชว์ super save ดี อ้าว ตอนจบก็ happy ยิ้มแย้มแบบนี้แหละครับ แต่ช่วงระหว่างเกมเนี่ยอ่าก็ก็สะบัดกันไปนะก็ ตัวเกร็งกันไปนะเป็นเรื่องปกติของการเชียร์ฟุตบอล ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับ แล้วก็อย่างที่คล็อปบอกครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะช่องว่างเท่าไหร่ปล่อยลงไปลงนัดต่อไปเราต้องชนะแค่นั้นพอครับ แล้วก็ จบฤดูกาลค่อยมาดูกันสุดท้ายเราทำได้ดีขนาดไหน นะฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะสมัครช่องเล็กช่องนี้ก็มีปุ่มกดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ